ปัญหาการเมืองที่ค้างคาอยู่ในปัจจุบันโดยไม่รู้ว่าจะจบลงอย่างไรแบบไหนและเมื่อไหร่นั้น ก็คงจะต้องวนกลับมาที่วิธีการแก้ปัญหา ก็คือการเจรจาซึ่งถือเป็นทางออกที่ทุกคนรู้กันอยู่แล้วว่าดีที่สุดติดตามในคอลัมน์อัปเดตค่ะ
มาติดตามคอลัมน์อัปเดตจากหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ เรื่องต้องจบที่โต๊ะเจรจา ยามคับขันเจอทางตันไปไม่เป็น ก็ต้องหาที่พึ่งทางใจไว้ก่อน กับภาพข่าวที่นายนิวัฒน์ธำรงบุญทรงไพศาลรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ควงศรีภรรยาไปทำบุญปล่อยปลาไหลที่วัดชัยมงคลจังหวัดเชียงใหม่ เอาเคล็ดเป็นใน เชื่อว่าจะทำให้การทำงานไหลรื่นท่ามกลางสถานการณ์กลืนไม่เข้าขายไม่ออก ที่รัฐบาลรักษาการกำลังโดนม็อบชาวนากดดันหนัก บุกกระทรวงพาณิชย์ทวงเงินโครงการรับจำนำข้าว ตามฉากเร้ากระแสที่ชาวนาขึ้นเวทีม็อบกำนันร่ำให้ทวงเงินโครงการรับจำนำด่ารัฐบาลชักดาบ และคำตอบสุดท้ายข้อเรียกร้องของชาวนาที่สอดคล้องไปทำนองเดียวกับเงื่อนตายของม็อบกปปส.ยื่นคำขาดให้นายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรลาออกจากนายกรักษาการเพื่อเปิดทางให้นายกรัฐมนตรีคนกลางเข้ามาบริหารจัดการเงินโครงการรับจำนำข้าวให้ชาวนา การกลับตาลปัตรกลายเป็นว่ารัฐบาลโดนย้อนสอนตามเหลี่ยมเขี้ยวที่กำนันเทพนายสุเทพเทือกสุบรรณเลขาธิการกปปส.ได้จังหวะโหนปมจำนำข้าวพลิกเกมใช้ชาวนาที่เป็นเกราะกำบังของพรรคเพื่อไทยหันกลับมากระชับวงล้อมรัฐบาลซะเองตอนยิ่งลักษณ์เข้ามุมอับขยับตัวแทบไม่ออก ล้อตำราหมองูตายเพราะงู รัฐบาลขวัญใจชาวนาส่อจะพังเพราะชาวนาแต่ก็อยู่ที่ว่าใครจะอึดกว่ากันเพราะโดยจังหวะรุกกลับรัฐบาลโดยสรส.ก็เดินหน้าอุดท่อน้ำเลี้ยงม็อบกำนันตามเกมที่นายธาริตเพ็งดิตอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI เปิดโพยบริษัทห้างร้านธนาคารโดยเฉพาะโรงแรมใหญ่กลางกรุงเทพที่อยู่เบื้องหลังให้ทุนสนับสนุนม็อบกปปส.จ่อเรียกมาเคลียร์บิลไล่บี้ภาษีย้อนหลังกระตุกบรรดาสปอนเซอร์หลักอย่างไม่เป็นทางการสะดุ้งไปตามๆกัน เรื่องของเรื่องนอกจากตัดท่อน้ำเลี้ยงแล้วผลพลอยได้ยังเป็นการตอกลิ่ม ลึกกว่านั้นกับเครื่องหมายคำถามถึงกำนันเทพและแกนนำม็อบกปปส.ที่ประกาศสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กับชาวบ้านแต่ตกกลางคืนปล่อยแนวร่วมม็อบนอนบนถนนคนระดับแกนนำแวบไปนอนในโรงแรมหรูมวลชนรู้ก็คงแอบน้อยใจเหมือนกัน โดยรูปการทั้งกำนันทั้งรัฐบาลกำลังตกอยู่ในสถานการณ์ลำบากทั้งคู่และเกมขึงพืชอำนาจก็ไม่มีทางจบง่ายๆตามแนวโน้มสถานการณ์ที่เห็นกันอยู่ในปมเลือกตั้งติดล็อกที่รัฐบาลกับคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ยังไปคนละทางอ้างกฎหมายคนละฉบับต่างฝ่ายต่างแข็งขืนไม่มีใครยอมกัน ที่แน่ๆต้องจับตากันให้ดีกับจังหวะการโผล่ออกมาของตัวละครสำคัญอย่างนายวิษณุเครืองามอดีตรองนายกที่ยอมรับเลยว่ามีกระบวนการที่ทำให้รัฐบาลและกปปส.เจรจากันโดยตัวนายวิษณุเองก็เป็นหนึ่งในกระบวนการนั้น ยี่ห้อวิษณุต่อสายติดทั้งสองขั้วงานนี้ไม่ตีกินมั่วแน่นอนแต่เจ้าตัวก็หมายเหตุไว้ขอภาวนาอย่าให้ถึงขั้นแตกหักเกิดการสูญเสียก่อน เรื่องของเรื่องสถานการณ์มันโยงคนละเรื่องเดียวกันกับความคืบหน้าคดีที่เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ขอศาลออกหมายจับทีมลอบสังหารนายขวัญชัยไพรพนาแกนนำกลุ่มเสื้อแดงอุดรล้วนแล้วแต่เป็นมือพระกาฬคนมีสี และที่มันต่อจิ๊กซอว์กับเกมอำนาจการเมืองภาพใหญ่เพราะข้อมูลวงในสายข่าวทหารเจาะเบื้องหลังทีมคนมีสีมีการโยงไปถึงนายทหารฝ่ายเสของบิ๊กต่อเต่าที่ไม่ใช่บิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผบ.ทบ.เป็นบิ๊กต่อเต่ากำลังลุ้นขั้วเก้าอี้จ่าฝูงวัดกำลังภายในอยู่กับบิ๊กดอเด็ก ตามท้องเรื่องบูรพาพยัคฆ์กักกับวงเทวันที่พัวพันไปถึงเกมล้างบางแกนนำเสื้อแดงที่อาจเป็นคำตอบที่อธิบายเบื้องหลังทำไมทหารถึงไม่ออกมาตอกย้ำกับปมที่ดร.โกรงนายวีรพงษ์รามางกูลอดีตรองนายกเปิดเผยชัดๆออกทีวีกับพิมพ์เขียวล้มกระดานยิ่งลักษณ์ที่นัดกันไว้ให้ม็อบอาละวาดกดดันเปิดทางให้รัฐประหารโค่นกระดานแล้วให้พี่ใหญ่ตระกูลปอปาขึ้นแท่นนายกรัฐมนตรี งานนี้ท็อปบูธสะดุดตาปลากันเองด้วยแหละ